นี่จะไหนมา
โอ้โหขนเยอะขนน้องเยอะมากเลยนะครับ ขนเยอะมากเลย ดูครับขนหัวครับโอ้โห ตัวดำปีปีเลย ฝาก ชมความน่ารักน่าชังของน้องด้วยนะครับ วันนี้ควาญจ่อยมีโอกาสมาเยี่ยม
แค่ไหนมากอดเขาแขกเออ เออ
ขนเยอะมากครับ พามาดูใกล้ๆนะครับ พามาดูใกล้ๆนะครับ
เออ เออวันดี วันดี นี่ละ
พามาดูใกล้ๆนะ เอาแล้วครับวิ่งไล่ควาญจ่อยแล้วครับ วิ่งไล่ควาญจ่อยแล้วครับ โอ้ครับกำลังเก๋าครับ โอ้ย แข็งแรงดีนะครับ ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากความน่ารักน่าชังของน้อง ตุลาครับ แม่เขานิสัยดีนะครับ
มันแล้ว นะ
ควาญจ่อยเคย
เอ๊บเอ๊บ เดี๋ยวกินของเขากินบ่เป็นดอก
ถ่ายน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
สุพรรษานะครับไม่กล้าเข้าใกล้ขนาดนี้นะครับ
เฮ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ฮะฮะ กินน้อยแล้วกินน้อยแล้วกินน้อยแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับกำลังอยากเล่นนะครับ
อะไรขึ้นตัวนั้น อะไร
กำลังอยากเล่นนะครับ โอ้
ไม่มาใส่ว่าขึ้นหลายแต่ว่า
พามาชมความน่ารักน่าชังนะครับ น้องอยู่บ้านกระเบื้องครับตำบลกระเบื้อง อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เราก็มาสานต่อสะพานบุญครับ ที่แม่ เอฟ ซี ให้ควาญจ่อยเอาสับปะรดและกล้วยมาฝากน้องกับแม่นะครับ น้องน่ารักมากเลยนะครับ แม่น้องก็นิสัยดีครับ เราจะพามาเดิน ดูนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ มาแล้วครับ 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 อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับที่น้องอยู่นะครับ หนูทำอะไรคะ น้องตุลาหนูทำอะไรคะ หนูทำอะไรคะน้องตุลา น้องเกิดเดือนตุลานะครับ คุณพ่อคุณแม่เลยตั้งน้องตุลานะครับ ดูครับดูครับ ดูนะครับที่เล่นของน้องนะครับ หนูน่ารักไหมเอ่ยสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังไงลูก ดูครับจะมั่มอุ้ยแต่ตัวดำปิ๊ดปีเลย ตัวดำปิ๊ดปีเลยจะลงมาได้ไหม จะลงมาได้ไหม จะลงมาได้ไหมครับ น่ารักน่าชังมากครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับ ควาญจ่อยติด ยุ่งๆนะครับ ไม่ได้เข้ามาเยี่ยมน้อง แต่ก็ได้ยินข่าวจาก เพื่อนช้างด้วยกันนะครับว่า มี ควานเสือควานสิงห์นะครับ มาร่วมเป็นสะพานบุญ ในการ พ่อพ่อแม่แม่มอบคะแนนในการก่อสร้างนะครับ ก็ได้ยินว่า งบประมาณ ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยินดีกับ น้องตุลาด้วยครับ น้องตุลานะครับจริงๆ จริงๆคำว่าตุลาเนี่ย ต้องเหมาะสำหรับช้างตัวผู้นะครับแต่ก็ คือตัวพี่เขาก็ชื่อมีนาไปแล้ว ก็เลยให้น้องชื่อตุลานะครับ ก็จะได้เป็น โอ้โหหนูน่ารักไหมคะ หนูน่ารักไหมเอ่ย หนูน่ารักไหม ดูครับดูครับ ดูครับดูครับ โอ้โห น่ารักน่าชังมากเลย ตัวตัวน้องดำมากนะครับดำกว่าน้องสุพรรษาครับ ตอนคลอดน้องสุพรรษานี่ยังไม่ดำขนาดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ดินหรือเปล่านะครับอาจจะมีสวนก็ได้นะครับนี่อาจจะดินออกดำๆนิดนึงนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ทำอะไรเอ่ยหนูทำอะไร หนูทำอะไรลูก หนูทำอะไรคะ น่ารักมากเลยนะครับทุกคน ก็ได้ยินจาก คุณตานะครับ แล้วพ่อควาน ของน้องตุลา บอกว่ามี หลายช่องเหมือนกันนะครับที่เข้ามา เยี่ยมน้อง มาเยี่ยมมาเล่นกับน้องนะครับแล้วก็บางท่านบาง คนนะครับนำสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับมามอบให้นะครับ ก่อนหน้าที่ควาญจ่อยจะมานะครับก็พอเสือพอสิงก็มาแล้วนะครับ ก็ฝากกำลังใจให้ ช่องพังใบเฟิร์นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องตุลาด้วยครับ น่ารักมากครับ ดูตาครับดูตา เฮ้ย ตาโตมากครับ ตาโตตาใหญ่มากนะครับ เล่นดินใหญ่เลย แม่เขาถามลูกนะครับว่า ลูกหนูจะไปไหนหนูทำอะไร น่ารักมากครับทุกคนดูครับ อยากให้ทุกคนมาสัมผัส กับควาญจ่อยนะครับว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูท่าน่าจะแข็งแรงเร็วนะครับ
หืม ผมคิดว่า
ฝากทุกคนเอ็นดูน้องด้วยนะครับ เพราะโควิดนะครับ ถึงน้องได้กลับบ้าน ถ้าไม่ใช่โควิดสงสัยน้องเป็นเด็กได้นะครับทุกคน อันนี้น้องมาเป็นเด็กที่บ้านแล้ว
ไปหัว เดี๋ยว
เอาแล้วครับถอยแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วอย่า
ถอยแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพังใบเฟิร์น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ควาญจ่อยนะครับ สวัสดีครับ